ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ตีนไฟยั่วๆนั่นน่ะควันห่วยๆพี่น้องมาเด้อข้าวปุ้นอีกแล้วเอ้ยแซ่บๆบ่เนี่ยแซ่บบ่ฮะ
แซ่บ
เออ
สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องปองปลาสุขุทุกคน
ยังไม่อีกนะ
เด้อครับกินขนมจีนน้ำกันมานี่ครับ
สวัสดีจ้ามาเด้อแซมไซจ้าน้ำเส้น
กับช่องกูยบุรีรัมย์ Channel
ชาแน ล
แซ่บๆเด้อพี่น้อง
จักจีบจักจับเจ้า
น้ำยา ยากุย
เสียงมันติดกัน
อ๋ออันนี้กินสองคนตายายคือเก่า
อยากมาอีก
ลูกชายบ่รู้มายามใดทันได้เลิกงานอยู่เพิ่น
เอาวัยรุ่นเนาะ
วัยรุ่นจักสิมายามใดดอกวัยรุ่นเขากินยามใดก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยขนมจีน
วันนี้มีผักบุ้งด้วยน้องผักทั่ว
ผักบุ้งนา
อืมผักบุ้งหน้าบ้านเฮาลืมซื้อชะอมมื้อนี้ลืมซื้อชะอม
เด้อน้องนุ่นน้องน้อย
<laughs> ยั่วๆ
อยากกินวันอาทิตย์มากินเด้อ
ตีนไฟยั่วๆพี่น้องเอามาตั้งไว้เอาตีนดีกว่า
เอาอันเดียวเอาอันเดียวก็พอ
มากินตีนเนี่ย
ไม่ชอบตีน
แซ่บๆเด้อพี่น้องควันห่วยๆนี่ล่ะ
ควันห้วยห้วย
เส้นยั่วๆ
สนับสนุนจากบริษัทเนี่ยเซ็นจากบริษัทใด
บ่โฆษณาให้
อ๋อเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ป่ะ
บ่แล้ว
ตายแล้วทำไมพลาดเจ๊บอยวะเจ๊บอยกินประจำต้องเป็นสปอนเซอร์แล้ว
อืม
ไหนบ่วงฉันนะ
พอดีแล้วบอกผมน่ะ
กินน้ำกินต้องเอาน้ำหลายๆพี่น้อง
ถั่วหอยมักเอาเหาะ
มันจะสดน้ำเอาแบบกินก๋วยเตี๋ยวเลย
เขากินกับผักบุ้งนะพี่น้องมันแซ่บเข้ากัน
เส้นบ่ค่อยนี่วะ
อืม
เส้นมันบ่อมน้ำนะ ว้าย ทำไมมันไม่แตก มันกอดกันกลมเกลียวเลย ผู้ใดเห็นกระชายก็เอามาคืนข้อยหน่อยเด้อผู้ใดบ่กินกระชาย
เส้นบ่เข้าน้ำยา
อืม
<coughs> แซ่บ
ใจเย็นๆ บ่ต้องฟ้าวสองคนเราละมัน
มันบ่ได้ยากเด้เนาะ
อืม ใจเย็นๆ
หรือจะอมวะ มันขาดจะอมได้วะ กินข้าวปุ้นเนาะ ต้องผักหลายๆ
มักใส่กะหล่ำเด้อข้อย
บ่บ่มัก บ่มักกะหล่ำ มาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง ถึกเลขงวดนี้นะ ไปเลี้ยงผู้เฒ่าบ้านนอก ผู้ใดฮู้ฮู้ว่าเป็นผู้เฒ่ามากินโลด
บ่ไปแล้วย้านเฒ่า
ผู้เฒ่าบ้านเฮามากินเด้อ กินมือพร้อมว่าเอาซ้อน
เลี้ยงวัยรุ่นมาดีกว่า
ตีนไก่ยั่วๆพี่น้อง เปื่อยลืมๆเลย ละลายในปาก ยกขยะไปใส่ไหม
คือบ่ลองต้มยำเบิ่งวะ เป็นจั่งใดวะ ต้มยำตีนไก่ ใส่ใบมะขามอ่อน
ซุปเปอร์ว่ะ กินได้ก็บ่เบื่อเนาะข้าวปุ้น
กินแทนข้าวเลยว่ะ
อืม เฮ็ดเทื่อหนึ่ง กินได้หมดมื้อ สมัยนั้นเราก็กินหมดได้เนาะ สองคนไหมห้าโลเนาะ ผู้นี้สู้บ่ได้วะ
เบิ่นสองเบิ่นสาม
ถ้าคนให้กินบนสองบนสามแล้ว เดี๋ยวนี้เขาอายุหลายแล้วเนาะกินหยังก็บ่ได้
ตะกี้กินหยังก็บ่อ้วน
บอก
ว่ากินนิดเดียวก็อ้วน
เป็นไดน้ออยู่บ้านเขาเจ้าเกี่ยวข้าวไปเนาะ หนาวไปเนาะ
บางหมู่บ้านได้กินข้าวใหม่เลยเนาะ
อืม
สิ้นเดือนพี่น้อง
ฮอดอยู่บ่
ของตู้ไฟจะได้ไปเกี่ยว
นี่ นี่กินว่าเหลืองแล้ว
อืม สีเหลืองไว้ค่ะ
อืมแป๊บเดียว
ต้นใหญ่หรือว่าเพิ่งถอก
มันฝนมามากมันก็แป๊บเดียวมันเหลือง
เพราะว่าน้ำคือว่าน้ำมันเหลือ
เป่งออกมันก็หมด พอเป่งของน้าน้องสาแล้ว
เป็นเหรอ
อืม
กินสองโล สองตายาย
สมัยนั้นห้าโลติ มื้อนี้สองโลสิบ่หมดเลย
กินฮอดวันจันทร์บ่เบิด
ปลาทูเก่าเลย กินปลาทู มันโดน
สู้บุรีรัมย์บ่ได้บ่ปลาทู
ลืมมันจะกลับบ้านซื้อมาไว้ยามเฮ็ดข้าวปุ้นน่ะเฮ็ดกับข้าว
จักโล แช่ตู้เย็นไว้มันบ่เสีย
ซื้อจักโลนึงนะยามนั้นสงกรานต์
สงกรานต์ไปเฮ็ดให้อาภรณ์กินแหน่เด้อ คือสิอยากอยู่
เจ้าตัวเฮ็ด <laughs> เคยบุรีรัมย์เฮ็ด เกี่ยงตับพี่น้อง ไหนบ่
บ่ละ ขามเปื่อยเปื่อย
อืม
ผลไม้มากิน
จบท้ายด้วยองุ่นไร้เม็ด กินรอบดึกอยู่
กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวอ้วน
<laughs> คนยานอ้วน
กินพอดีพองาม
อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอ คนละอย่างคนละซับบ่
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
หนึ่ง Subscribe
<laughs>
โอเคพี่น้อง สำนีก่อนนะครับ เดี๋ยวดึกแล้ว ขอตัวอาบน้ำก่อน สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ด้วยนะครับ วันนี้เราสองคนกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ผู้ใดอยากก็มาเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง